สุดท้ายแล้ว
ได้นะได้นะ
นะถ้าแถวขาดเกิน2 นาที
17 นาทีผ่าน
นะก็จะไม่มีเจิมหน้าผากแล้วนะในค่ำคืนนี้เพราะนั้นอย่าปล่อยให้แถวขาด
560 โอ้อบต 04 แท้เว้ยหมาบวก 15 คะแนน
ใครจะเจิมหน้าผากไปต่อแถวก่อนเด้
ครั้งที่ 1 เอมา
อนะ
เอมา
ใครจะเจิมหน้าผากไปต่อแถวก่อนนะ
น้ำเก๊กฮวยครับผู้ชม น้ำเก๊กฮวยราคาเดิม
ได้ยินเสียงนี้แล้วก็ใครจะเจิมหน้าผากมาต่อแถวอย่าให้แถวขาดนะ
ไว้ถูกเท่าไหร่ 10 บาท เอาเชิญเชิญ
ญาติโยมที่
โอ้เจ้านี้อร่อยอยู่แล้วผู้ชมนะ
เดินทางมาถึงก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะตามศรัทธา
โอ้โหไม่ต้องบอกสรรพคุณครับรสชาติการันตี
ถือว่าวันนี้เป็น ปฐมฤกษ์เปิดงานปิดทองพระประจำปีหลวงพ่อพระพุทธชินสีสัทธาธรรม
น้ำตา ละลายในปากเลยนะ 10 คะแนนหมายเลข 6 หัวเต็ม
เราก็มาเปิดงาน
ยาวไปยาวไป
นะด้วยการทำบุญก่อร่างสร้างบุญสร้างกุศลก่อนเนาะ
น้ำเก๊กฮวยครับผู้ชม เย็นๆเลย
วันนี้เป็นวันแรก
ซื้อได้เลยครับตอนนี้ขยับขยื่น
บางคนบางท่านก็บอกมาทุกวันแหละมาทุกคืน
ไปกลับมา เอจะ 20แล้วด้วยเอเว้ย
เพราะว่า การทำบุญนั้น
18 นาที
นะจะนำความสุขมาให้แล้วก็
มาเปล่า แม่แต่ลุ้นยังจะรู้เนี่ย 10 คะแนนแปเต็ม
เป็นเสบียงเป็นสะพานบุญให้เราไปในภพหน้าชาติหน้า
แม่พอจะแพ้ให้
นะถือว่าเป็นบุญเป็นเสบียง
ใหม่ลงไปเป็นแพะ หมาบวก
เพราะฉะนั้นมีโอกาสก็ทำบุญไว้
2 20โอ้ยโอ้ก็ไม่เต็มเว้ยครับ
นะบ่อยๆนะเขาบอกทำบุญไว้เถิดประเสริฐนะ
18 นาที
บุญนี้จะส่งผล
สวัสดีค่ะพี่วีระเดชสมปิตา
สนอง
595
ไหลพบความรุ่งโรจน์เรื่องเรืองรองบุญจะสนองผู้ทำแต่ความดี
ช้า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  10 คะแนนแพ้เบอร์ 3ยาวไปยาวไป
ใครจะเจิมหน้าผากตอนนี้เหลือคนสุดท้ายแล้ว
ถุงละ 10 บาทผู้ชมน้ำเก๊กฮวยเย็นๆไม่ต้องไปไหนเลย
นะ คนสุดท้ายแล้วโยมใครจะเจิมหน้าผาก
นั่งอยู่กับที่แค่ยกมือ
คนสุดท้ายแล้วนะ
ยกมือเลยครับ ใครต้องการ
ใครจะเจิมหน้าผากมาเลยจ้ะ
ไหล แล้วสีหน้ากินด้วย
ไม่ต้อง เสียปัจจัยก็ได้โยมแต่ว่าอยากให้โยมมา
ด้านไหนครับต้องการยกมือเลยนะน้ำเก๊กฮวยผู้ชม ไหล
เจิมหน้าผากกับท่านพระอาจารย์เพื่อความเป็นสิริมงคล
เร็วเร็ว 18 รอบครึ่ง 18 รอบครึ่ง
หรือว่าเป็นบุญเป็นความเป็นมงคลต้อนรับปีใหม่
พับเพียบวง มาได้ไว้กบไว้
2566 ปีกระต่ายปีเถาะ
ช้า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  อ้าวศอก20ศอกผู้เล่นหมายเลข
นะเอาใครจะเจิมหน้าผากนะ
4ผู้ชมได้แต้ม
มาที่ด้านหน้าอุโบสถ
ตอบหน้าแกงที่2
ตอนนี้เหลือ2 คนสุดท้ายแล้ว
19 นาที 625 19 รอบเอาศอกไปกัน
นะเดี๋ยวถ้าแถวขาดเกิน3 นาที 15 นาทีนี่
20โอ้ยเอเว้ยเล่นระเบิดเฟี้ยงกันเลยวันนี้
ก็ คงจะหยุดแล้วนะเจิมหน้าผาก
ลูกละ20 แต้ม
ก็รอเกจิอาจารย์ลุกออกไปจะประชาสัมพันธ์ให้ญาติโยมท่ราบอีกครั้งหนึ่ง
เอาละศอก โอ้ศอก นี ศอกเต็ม
แต่ว่ารุ่นนี้ถือว่าสำคัญแล้วญาติโยมเพราะนั้นใครยังไม่
19 รอบผ่าน 19 รอบ
สวัสดี
เจิมหน้า
ไป
ค่ะ
ผาก
กลับมา
พี่วีระเดช
ก็มาที่
ช้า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 
ด้านหน้าอุโบสถเนาะตอนนี้
ใจเย็นๆค่อยๆโอ้เวลาเหลือเยอะ
แถวใกล้จะขาดแล้วนะใครจะเจิมหน้าผากก็มาที่ด้านหน้าอุโบสถ
สบายสบายเลย แปมา
แล้วก็อย่าลืมนะญาติโยมนะต่อสายบุญสายศรัทธาพระป่าลอยฟ้าตอนนี้
ไหล 15 คะแนนเบอร์ 3
ไหลเต็ม
สายที่
680โอ้โห
29แล้วนะสายที่
68แล้วผู้ชม 10 ละ
ไหล
10
29 ใคร
เต็ม
คะแนน
อยากจะได้
ทีมพุ่มพวงต่อนี้นะครับ
องค์ท้าวเวสสุวรรณองค์ลอยเลี่ยมกรอบอย่างดีเลยแขวนคอ
รับไปส่งรายชื่อ ทีมพุ่มพวง
นะสวยๆเลยนะ
เอาละช้าไหม ไล่เข้าไป 15 เอาละตั้ง
เป็นสีทองเลี่ยมกรอบแขวนคออย่างดีก็
สวัสดีครับหมู
มาบูชาผ้าป่าลอยฟ้า 100 บาท
เร็วเร็วเร็ว ใกล้แล้วใกล้แล้วค่อยๆ
แล้วก็รับองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์ลอยไปบูชา 1 องค์
10เอาศอก 20ยังไงไว้ออดไว้
นะ แล้วก็ปัจจัยก็ยังร่วมได้ต่อสายบุญสายศรัทธาผ้าป่าลอยฟ้าร่วมบุญสร้างวัดกัน
โด่งอย่างเดียว โด่งอย่างเดียว มีทุกคืนให้ชมกัน แต่ก็ลอดบ่วงวัดวัง
นะ
สวัสดีทุกท่านที่เข้ามา
น้ำขาว
ตามที่
รับชมนะ
เทศกาลมา
ญาติโยมได้
คะ
ปี 10 คะแนนเบอร์
รับทราบข่าวสารการ
เต็ม
3 เต็มครั้งสุดท้าย
บุญของทางวัด ตอนนี้ก็
ขณะนี้ครับ
อันนี้
เวลา
กำลัง
เป็นงานประ
ทำการ
จะได้
จำปีวัด
แข่งขันของทีมศิษย์
ริเริ่ม
วังน้ำขาวนะคะ
ปู่แพผ่านไป
ในการ
ถ้า
แล้ว
ตอกเสาเข็ม
งานวัดไลฟ์
20 นาที
สร้างเมรุ
สดก็จะเสียงรบกวน
ผ่าน ทำ
สร้าง
นิดหน่อย
คะแนน
ศาล
นะคะ
ได้
า
690 คะแนน
ฌาปนสถาน
ยังเหลือเวลาทำการแข่งขันอีกประมาณ
นะบริเวณด้านหลังวัด นะ
20 นาทีปรบมือเป็นกำลังใจเลยครับผู้ชม
ตอนนั้นก็ต้องอาศัยทุนทรัพย์อีกจำนวนมาก โดยเฉพาะใครจะเป็นเจ้าภาพ
เข้าไปไวแล้ว โอ้โหหมายเลข5วันนี้
ในการสร้างศาลา
ไล่คันที่สอง
หลังละ
ไหลครั้งที่2ใหม่เอ้า ไหลบลึบ ลูกเดียวจบกันลูกเดียวจบกันโอ้โหข้างนอกเก่งที่ผายเลยพอลงมาแม่งหน้าเป็นตูดเลยเอ้า
สวัสดีค่ะพี่อุคุณทวีชัยทดแทน
ขยับข้ามกันไปผัวใครแม่งโคตรขี้โม้เลยโอ้ใครได้เป็นผัวแล้วเจริญละขยับ
นะใครอยากจะเป็นเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตยอด
เต็มคาราเบลไปแล้วด้วย
เอาละเว้ย
ขุนพล เป็นเจ้าภาพสร้างศาลาฌาปนสถาน
แปลกลับไปชัชวาล ไหลนี่ชัดต้องลุ้นขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ศาลาบำเพ็ญกุศล นะก็หลังละ 3 ล้านบาทจะสร้าง 4 หลังด้วยกันนะ
ได้แต้ม ยาวไปยาวไป
สวัสดีค่ะพี่โก
ใครอยากจะเป็นเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตยอดขุนพลก็แจ้งความ
เอาละพับเพียบ ต้องเอามา
สวัสดี
ประสงค์
3 4
ค่ะพี่
ได้
9ก็ได้เอามาตั้ง
ตี
นะ
ไว้
อันนี้เป็นทีมศิษย์ปู่แพนะคะ
เป็นเจ้าภาพเลย
สี่
แต่ละวัน
หนึ่งหลัง
กลับมา
ตะกร้อจะน็อก
3 ล้านบาท
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
เลยค่ะ
หรือว่าไม่มีทุน
ครับ อ้าว
ชิงชนะ
ทรัพย์เพียง
บัตร
เลิศเลยแต่ละ
พอก็
แจก
วัน
สมทบ
ฟรี
นะคะ
ทุนกันเข้ามานะ
ผู้ชม เสื้อ3ตัวนะครับจับ 3
ก็
เสียงจะไม่ค่อยได้ยิน
เบอร์3 ตัว
จะได้
นะคะ
เดี๋ยวให้พิตตี้เดินแจก
ลงหลักปักฐานในการตอกเสาเข็มสร้าง
งานวัดจะประมาณนี้ค่ะเสียงจะได้ยินหลาย
คนละใบนะผู้ชมนะ
ศาลา
ที่
ฌาปนสถานบริเวณหลังวัด
คนละใบวันนี้ วันนี้คนละใบ
ตอนนี้ใครจะเจิมหน้าผากจ้าแถวขาด
บรรยากาศสุดยอดมากครับ
ประมาณ
แล้วจ้าโยมนะ
20 เกือบ
ใครจะเจิมหน้า
งานวัดวัง
22 แล้ว
ผาก
น้ำขาวอะค่ะพี่เดช
นะแถวขาดแล้วนะ
เอาละสอง ไหลเข้าไป
ใครที่ยังไม่
15
สวัสดี
ได้
ช้าไว้
ครับพร
เจิมหน้าผากก็
ช้าไว้
ภพโมคเวศ
มา
2
ตอนนี้แถว
สวัสดีแว่น
20
ขาดแล
สบายดีนะ
แม่น่าเข้า
้วนะใครจะเจิมหน้าผากเพื่อความเป็นสิริมงคล
น่าเข้าเว้ย 10 คะแนน ลูกแปรผู้ชมหมายเลข 4
แล้วก็ใครที่เพิ่งเดินทางมาถึงก็เชิญเจริญพรนะบูชาดอกไม้
ช้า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 ใจเย็นๆเอาละ
ธูปเทียน
มีโอกาส
ได้ตามศรัทธา นะมีผ้าป่ามี
ทำไม่เยอะนะชัดนะบอกไว้ก่อน
บัวเงินบัวทองติดมือไปก็เป็นการบูชาพระคุณพ่อพระคุณแม่นะ
ไม่แน่ แล้วเดี๋ยว ผู้หญิงทั้งทีม
5 บาท 10 บาท
ผมบอกเลยวันนี้ 10คะแนนเบอร์ 4แปรครั้งที่
20 บาทก็ติดไว้บูชา ดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็เข้าไปจุดธูปจุดเทียนกล่าวคาถาบูชาองค์หลวงพ่อ
2 อีกหมายหนึ่งจะเต็ม
สวัสดีค่ะคุณ
พระพุทธฤาษี
ขยับไป
มาโนช
สัทธาธรรม
เรื่อยๆขยับไปเรื่อยๆ
ด้านในอุโบสถ
แม่ใครไม่ชมผู้หญิงคนนี้บอกเลยนะ
เอา แผ่นทองปิดหลวงพ่อเงินหลวงพ่อ
น่าเสียดาย
เดี๋ยว
โอ้โห
วังส่วนด้านหน้าแล้ว
ตะกร้อสองคณะ
ประปา
ขึ้นไปด้านบน
หลังเป็นตะกร้อ
นครหลวงหรือว่า
อุโบสถ
ผู้หญิงนะคะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ทีมต่อไปเป็นพุ่ม
เตะเป็นพัน
ตอนนี้พระป่าสายบุญสาย
พวงอะค่ะเป็นตะกร้อผู้หญิงบวกผู้ชาย
เอ้า
ศรัทธา
หมาบวก
ส่วนทีมสุดท้ายเป็นตะกร้อผู้
สายที่ 29
15 ไอ้จัด
หญิงล้วนนะคะจากการ
ขึ้นแล้วเจ้าค่ะ
10 คะแนนครับหมายเลข
ประปานครหลวงค่ะ
สายที่ 30 บอกคืนนี้ตั้งเป้าไว้ที่ 30 สาย
3เริ่มดีเริ่มดี เหลือประมาณ 17รอบ
นะสายที่ 30แล้ว
750
นะ ใครจะมาต่อสายบุญสายศรัทธาอันเป็นมงคลสายที่
17 นาที
บอกว่าสุดยอด
30 ทำบุญ100 บาท
เอาละเอาละ 10
บรรยากาศ
รับองค์ท้าวเวสสุวรรณไปบูชา
คะแนน ช้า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 
แขวนคออย่างสวยเลยโยมนะ
ใจเย็นๆเอาละลุยเลยไม่เหลือแล้วเว้ย
สายที่30จากพระป่าลอยฟ้า
วันนี้คณะสองรอบชิงชนะเลิศ
บอกค่ำคืนนี้ตั้งเป้าไว้ที่
กราบสวัสดีแฟนๆที่ชมไลฟ์สด
30 สาย แต่คาดว่า
โอ้วันนี้เข้ามาชมจากนู่นนะครับอยุธยา
ด้วย แรงบุญแรงศรัทธ ของญาติโยม
พี่วีระเดชสมปิตะ
เอาขอสัก 40
พี่อยาก
ฮอนด้
สายค่ำคืนนี้
จัดแบบนี้
า
นะ
บ้างใช่ไหมคะ
ลุย
ตอนนี้ใครจะ
เอาแล้วเว้ย
ป้า
ต่อสายบุญสายศรัทธา
23
พี่เดชบอกว่าอยากจัดแบบนี้บ้าง
สายที่ 30บอกทำบุญ
นาทีผ่าน
ได้เลยค่ะ
100 บาทตอนนี้ รับองค์ท้าวเวสสุวรรณเรียบกรอบ
ติดต่อมาได้เลยครับ
ติดต่อพี่สนได้
อย่างดีเลยไป
มีครบ
เลยค่ะอยากจัด
บูชาหนึ่ง
ทุกอย่าง
แบบนี้มีครบค่ะ
องค์
ไม่ว่า
ไป
อุปกรณ์ครบทุกอย่าง
จะเป็นบ่วงอุปกรณ์เครื่องเสียงม้าบ่วง
ใส่สร้อยห้อยคอได้นะเพื่อความเป็นสิริมงคลถือว่าท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพเจ้า
15 เดี๋ยวจะไปจัดกันที่อยุธยา
ผู้ยิ่งใหญ่ในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
งานวัดงานเล็กงานใหญ่งานหยิบงานย่อย
นะเป็นอธิบดีแห่ง
ป้า
จัดหมดผู้ชมนะ
อสูร ตอนนี้ใครจะเจิมหน้าผากญาติโยมนะ
แต่งานฟรีไม่ไปแล้วกันพี่เด็ก
ตอนนี้แถวขาดแล้วใครจะเจิมหน้าผาก
สี่ตั้ง ช้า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 
นะแถวขาด
ป้า
โอ้โหวันนี้
แล้วนะโยมนะ
พี่แดงบอกว่าให้พี่ชัดออกมานั่ง
ถ้าขาดเกิน5 นาที
โอ้โห
ไปยื
ดักหน้าเท้า
อย่านิมนต์พระอาจารย์
นฝ่า
พี่แดงบอกเบอร์ 12ออกมานั่งได้เลยครับพี่ชัดออก
ท่านได้พักผ่อน เพราะนั้นใครจะเจิมหน้าผาก
พี่แดงบอก
มานั่งได้เลยโอ้วันนี้เข้าเหลือกำเหลือเกิน
ได้ยินเสียงนี้แล้วมาที่ด้านหน้าอุโบสถนะ
แต่รู้หรือเปล่าชัด
วันนี้
ตอนนี้
เข้าเร็วแพ้เร็ว
แถวขาด
12แม่นมากค่ะ
หมาบ่วง 15 หมาบ่วงใช่ไหมครับ15 แต้ม
แล้ว ถ้าขาดเกิน 5 นาที เดี๋ยวนิมนต์พระอาจารย์ท่านได้พัก
780
เพราะว่า
สวัสดีค่ะคุณพุจริ
สิ่งอย่าง
เอาละ
สุข
นี้โยมไม่ต้อง
ตั้งรับ
ลอย
ใช้เวลาเยอะนะ
15 รอบครึ่งเอาไว้
โยมไม่ต้องใช้เวลาเยอะเอาน้อยๆแต่มีคุณภาพนะ
ไม่ 10 คะแนนเบอร์ 5ลูกหน้าเท้า
ใครจะเจิมหน้าผาก
ไม่เหลือ15 รอบครึ่ง
เข้าไปได้เลยจ้ะนะ
ยาวไป
ตอนนี้แถวขาดแล้วนะโยมนะแถวขาดแล้ว
ยาวไป 10 คะแนนกันที่
นะเพราะฉะนั้นใครจะเจิมหน้าผากก็มาที่ด้านหน้าอุโบสถ
2 ได้แต้ม มีโอกาสรถเข้าด้านในมอเตอร์ไซค์จอดด้านนอก
โมทนานะญาติโยมนะร่วมกัน
ค่ำคืนนี้จัดกันให้เป็นระเบียบ
บูชากระดิ่งเงินกระดิ่ง
พี่วีระ
เรียบร้อย
ทองแล้วก็
เดชสนใจ
เข้า
ลอยเทียน
อยากจัด
ง่ายออกง่ายผู้ชมนะ
ประจำวันเกิด
ติดต่อ
ดู
บูชา
สอบถามได้เลย
ตะกร้อ
บูชา
นะคะ
ไหล
อยู่นะ
อุปกรณ์ครบ
15
ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
บูชากระดิ่งเงินกระดิ่งทองหรือว่าเขียนชื่อไว้ที่กระดิ่ง
เอาเร็วเร็ว ยาวไปยาวไป
แล้วก็มาแขวนไว้
ขยับขยื่น ไหลเข้าไป
นะ ก็
15 ดักหน้าเท้า
มีคำบอกกล่าวนะจะอธิษฐานแบบไหน
สองบวงใครอยากจัดตะกร้อสอง
ได้ไหมได้ไหม
นะ
บ่วงคู่ก็
วันนี้เสื้อ
จะ
จัดได้
หลายตัว
บูชา
นะคะ
นะ
อย่างไรก็
โอ้โหวันนี้
มีป้ายอยู่ตรง
รับ
สั่ง
เสา
ใครอยากจัดการ
ตรงมาเลยผู้ชม
เงิน
แข่งขันแบบ
ที่มี
แจก
นี้
พระคำ
ให้หมด
ติดต่อสอบถาม
บอกแขวน
ค่ำคืน
หรือ
อยู่นะ
นี้
พูดคุยกันได้นะคะ
เสื้อใหม่นะผู้ชมนะไม่ใช่เสื้อเก่านี่เสื้อป้ายยังอยู่ด้วย
เราก็จะบูชา
วันนี้
เรียกว่าลอยเทียนประจำวันเกิด
ร้านข้าวแกงในโต้งตลาดภูเอามาแจกปีใหม่
นะก็ลอยได้ นะลอยเทียนประจำวันเกิดก็ลอยได้
เดี๋ยวจับมาได้เบอร์ของใครที่ถือไว้ในมือนะครับรับ
นะตามวันเกิด
สวัสดี
แล้วก็
ไปเลย
ค่ะคุณ
ใครจะ
เสื้อ
ณรงค์ศักดิ์
ต่อสายบุญสายศรัทธาพระป่า
หนึ่งตัว ไม่มีข้อแม้
ผู้หญิงทีม
ลอยฟ้า
ตั้งแต่เริ่ม
ตำรวจมาไหมคะ
เอาสายที่
ต้นขอบอกเลยหมาเปล่า
30ให้มันเต็มก่อนโยมนะ
มาเลยมาเลย
สายที่
มาเปล่าเหรอ
ประมาณ
30นะใครจะต่อสายบุญสายศรัทธาพระป่าลอยฟ้า
25นาทีเสร็จบวกหรือเปล่าไว้เองบังไอโอ
สายที่ 30 แล้วก็ช่วยกันต่อช่วยกันเติมช่วยกันเสริมให้มันเต็มนะในค่ำคืนนี้
เปล่า ถ้าไม่ผิดน่าจะเปล่า
เปล่า
4
เป็น
เปล่า
ตั้ง
ปฐมฤกษ์วันงานปิด
10 คะแนนหมาย
เต็ม
4 เต็มครั้งสุดท้าย
ทองพระประจำปี
ทีมผู้หญิงตำรวจมา
พระพุทธศรี
ประมาณ
ค่ะทีม
สัตตา
14
สุดท้ายค่ะ
ปัง
รอบ
ผู้หญิงตำรวจทีม
นะญาติโยม
ผู้หญิงต่อ
สุดท้าย
ก็
ชุดนี้ผู้ชม
มาร่วมกันนะทำบุญ 100
ทีมประปา
ต่อชุด
บาท
คณะ
นี้เหรอ
รับองค์ท้าวเวสสุวรรณไปบูชา
สุดท้าย ประปาคณะสุดท้ายหรือว่าตำรวจ
หนึ่งองค์
ตำรวจชุด
นะอย่าง
ต่อ
สุดท้าย
ที่บอก
ชุดนี้
ค่ะ
ท้าวเวสสุวรรณนี้ถือว่าเป็นเทพเจ้า
พุ่มพวง ต่อชุดนี้พุ่มพวง
ผู้ยิ่งใหญ่ในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่เป็นอธิบดีแห่งอาสูร
เอาละ ใครไม่ได้ดูน่าเสียดายผู้ชม หมาเปล่า
นะ
สอบ
เป็นเทพเจ้าผู้
20 เอาละเกินนะเว้ย
คุ้มครองโลกมนุษย์ปกป้อง
โอ้
สอบเข้าเกิน
พระพุทธศาสนาแล้วก็ยังเป็นเทพเจ้าแห่งส
ช้าๆ
ใคร
เอาละดักไว้
บูชาไว้ก็จะมีโชคมีลาภนะ
ไอ้จะกบคุยยังไงพุ่มพวงยังอยู่นู่นนะ
มีโชคมีลาภ เพราะนั้น
ยังไม่ใส่รองเท้าเลย
ใครอยากได้องค์ท้าวเวสสุวรรณไว้บูชานะเรื่องของห้อยใส่สร้อยห้อยคออย่างนี้ก็
ขยับ โอ้ถ้าไม่ใส่รองเท้านี่ ยังไงจะกบ ช้ามั้ย
มาบูชาผ้าป่าลอยฟ้าตอนนี้นะทำบุญ
ขยับ เอาละจะเตะอยู่แล้วนะ
100 บาทรับองค์ท้าวเวสสุวรรณ
จะมารอใส่รองเท้าอยู่
นะไปเป็นของที่ระลึก
ช้าๆ ตะกบไปตามออกไป
นะก็โมทนากับญาติโยมนะมาร่วมบุญกัน
เดินไปเรียกได้เลย
แล้วก็โมทนากับคุณโยมนะ
835 ไหล
มาร่วมกันชำระสปอนเซอร์นะโมทนาสาธุนะ
โอ้จะกบตายห่าแล้ว เอ้ยยังไงเว้ย
เดี๋ยวมารอติดตามชม
แสดงความ
โอ้
คณะผู้หญิงกันนะคะจาก
ประสงค์นะแผนกสปอนเซอร์
เอาละ
การประปา
ถือว่าเป็น
13
นครหลวง
แผนกที่
รอบ
คณะ
สำคัญ
ครึ่ง
สุดท้ายค่ะ
ที่สุดแหละ
10 คะแนนหัวหมายเลข
ดังนั้นโมทนากับญาติโยมทุกคนทุกท่าน
3ไม่ขึ้น1,100 อันตรายกูบอกเลย
ก็โมทนากับญาติโยมเนาะ ได้เดินทางมาร่วมกัน
ไม่ขึ้น 1,100 อันตราย
บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองปิดทองกับองค์หลวงพ่อพระพุทธศรี
โอ้ผู้หญิงเต็มชุด โอ้โหวันนี้นะ โอ้โหดักหน้าเท้าป้าปาหรือว่าตำรวจเตะองค์พระไปประมาณ
นะปิดทองกับองค์หลวงพ่อพระพุทธฤาษีสัทธาธรรม
พันกว่าแต้ม วันนี้ละวันนี้ละ
แล้วก็เชื้อเชิญเจริญพรนะญาติโยมนะ
เอาละ 12ตั้ง
ตอนนี้ใครจะเจิมหน้าผากแถวขาดนะโยมนะ
ไหลไว้ไหม ไหลไปหนึ่งไหมมา
มาที่ด้านหน้าอุโบสถได้เลย
ไหล
นะเจิมหน้าผากแถวขาดแล้วจ้า
ไปต่อไป 12ดักหน้าเท้า
มาที่ด้านหน้าอุโบสถนะ
ศอกดี
อย่างที่บอกถ้าแถวขาดเกิน5 นาที
เร็วเร็วใกล้ละใกล้ละ
เดี๋ยวนิมนต์พระอาจารย์ท่านได้ลงพักผ่อน
12 นาทีเศษเอาไหล
เพราะว่าตอนนี้ก็ล่วงเลยมา 20กว่านาทีแล้วนะ
ครั้งสุดท้ายใช่ไหม ไหลเบอร์ 5 ไหลเต็ม
เพราะนั้นอย่าให้แถวขาดเกิน5นาทีนะใครจะเจิมหน้าผากมาที่ด้านหน้าอุโบสถ
มาแล้วมาแล้ว 3 ลูก 3ลูกก่อนมาเปล่าเต็มครั้งสุดท้าย
ตอนนี้ก็จะได้ สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกับประชาสัมพันธ์
มาเปล่าเบอร์ 5เอาบัตร
นะเพราะว่าผู้พูดนี้ก็ประจำอยู่ตรงนี้
ลูกชายผมแจกคนละใบคนละใบ เอาไหมครับคนละใบ
ตลอดทั้งวันนะโยมนะ
แจกฟรีแจกฟรี
ก็ เดี๋ยวพูดนานไปพูดมากไปญาติโยมจะเบื่อ
เอาใครจะเอายกมือ คนละใบคนละใบ
นะฟังเสียงก็
เอาละใครต้องการยกมือนะ
พูดอยู่นั่นแหละพูดแต่คำเก่าๆพูดซ้ำไปซ้ำมา
นี่ผมให้ลูกผมเดินแจกกันแล้วกัน
ก็ต้องสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกับประชาสัมพันธ์ท่านอื่นบ้างที่มาร่วมด้วยช่วยกันถวายเสียง
อย่าเพิ่งไปไหนนะ ถ้าผมจับขึ้นมา ถ้า
ใครพูดได้
ประกาศเบอร์ถ้านับ1
ใครประชาสัมพันธ์ได้มาบอกได้นะจะได้ร่วมกันช่วยประชาสัมพันธ์
2 3 ไม่มาเอาถือว่าสละสิทธิ์นะครับผมจับใหม่ก็จบกัน
ตอนนี้ก็เจริญพรนะประโยคอยได้ประชาสัมพันธ์บอกบุญกับคณะญาติโยมเป็นลำดับต่อไป
คนละใบคนละใบ แจกเลยลูกแจกเลย เก่งเก่งเอาละเว้ยแม่สาวๆไม่ได้เลยล่ะคุณป้าลูกผมสาวๆไม่ได้เลยล่ะ แจกเช้าเลยล่ะ
ขอเดชะ
คนละใบ
พระพุทธาพาสนอง
ไปเลยไปเลย เอาละว่าได้แต้ม
พระธรรมาเป็นเกราะทองป้องรักษา
หัวเต็ม 28รอบครึ่ง
ด้วยอำนาจบุญกุศลผลศรัทธา
ไป 29 เอาละเว้ย
พระสังฆาเนื้อนาบุญช่วยหนุนนำ
เอาไปผู้ชมหมายเลข 3ไปอะไร
ขอนอบน้อมกราบนมัสการ
ข้างเปล่าข้างเปล่า
หลวงพ่อพระพุทธชินสีสัทธาธรรม
ตีข้างเปล่า ไปมา เนี่ยข้างเปล่าเนี่ย
ณศาลาในอุโบสถ
900ลูกเดียว
กราบนมัสการ
900โอ้โหเวลาบาน แม่
อดีตบูรพาจารย์เจ้าวาดวัดวังน้ำขาวทุกรูป
อีกประมาณ 10 11 นาทียังไงก็ต้อง
กราบนมัสการ
200 สถานเดียว11 นาทีนาทีละ2 ลูก
พระ ครูปฐมจินดาธรเจ้าวาดวัดวังขาว
ไหวไหม 12 ตั้ง ดักหน้าเท้า
องค์ปัจจุบัน
10คะแนนเบอร์ 5
กราบนมัสการพระเถรานุเถระ
แต่ครั้งที่ 2ใหม่ลูกเดียว โอ้โหแล้วผู้หญิงจะไล่ยังไงวะชุดนี้
ทุกรูปที่มาร่วมงานพิธีเปิดงานประจำปีวัดวังน้ำขาว
10เอวเร็ว 900แล้วตอนนี้
ขอกราบนมัสการพระภิกษุสงฆ์สามเณร
900 แล้ว ได้แต้ม ไปหนึ่งครับ
วัดวังน้ำขาวทุกรูปและขอกราบสวัสดีคณะกรรมการ
ผู้เล่นหมายเลข 7 บังด้วยบังด้วยเอ้า หมาเปล่า
วัดวังน้ำขาวทุกท่านทุกคน
10 ไอโอ้หลบเลยเอ้า
ที่ มีไมตรีและกัลยาณมิตรที่ดี
เอาละช้าไว้ ได้เต็มนะพี่กบนะ
ทั้ง นายกอบต.หรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังขาว
โดดได้โดด คนละ 9 ลูก10 ลูกมาได้
รองนายกก็ดีหรือสมาชิก
ไปในก๊อต เข่า
ทุกคน
10 นาทีสุดท้าย
นะและพี่น้องและผู้ใหญ่บ้านกำนันต่างๆก็
เหลือ 10 รอบ 915โอ้โหเนียน
ได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ได้เสียแล้วเว้ย
เรามาร่วมด้วยช่วยกัน
15 ชัดข้างบวกตั้ง 3 ลูก
งานก็จะเสร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ
เลิกเลย ชัดข้างบวก3 ลูก
ช่วงนี้ก็มีโอกาสมีเวลานะครับเป็นปีแรกของงานประจำปีนมัสการปิดทอง
แต่กลับมา 10คะแนนหมายเลข 5เต็ม โอ้โหใหม่วะ
หลวงพ่อก็เพิ่งได้กินสีประทาธรรม
ทีนี้ก็กลัวแพ้ผู้หญิงผู้ชม ใครไม่ดูน่าเสียดายเก้าอี้ยังว่างนะครับ
นะวันนี้เราชักชวนกันมาทำนำกันมาดีนะครับ
นั่งได้เลยค่ำคืนนี้ ดูฟรีชมฟรีแล้วก็ได้เสื้อกลับไปใส่สวยๆด้วย
มาบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองกันก่อนนะ มาเป็นหมู่เป็นคณะก็ดี
จับขึ้นมาได้เบอร์ของท่านใดก็
มาบูชากันก่อน
เตรียมตัวเลยนะครับ
นะ ดอกไม้ธูปเทียนทองนั้นไม่มีสนนราคาแต่อย่างใด
ไปกลับไป ไกลเข้ามา 9 นาที
เนี่ย จะถูกจะแพงอยู่ที่แรงศรัทธา
นิดๆ 2ไปกลับไปในก๊อต
ของพี่น้องพุทธศาสนิกชน
2ช้าช้าช้า
นะมีบาทมีสลึงเราก็ทำกันได้ทางเจ้าวาดบอกว่ามีบาทมีสลึงเราก็ทำกันได้นะเราทำกันบ่อยๆนะครับ
คณะต่อไปพุ่มพวง พุ่มพวงรับไปส่งรายชื่อครับ พุ่มพวง ให้เขารู้หรือเปล่าว่าจะกบ
บุญกุศลนั้นก็จะติดเนื้อติดตัว
รู้นะ เวลาใกล้หมดแล้ว
ของเรานั้นไปทุกชาติทุกภพเลยทีเดียว
ดี ไปกลับไปสอง
เข้าไปในอุโบสถกันก่อนนะ
ใจเย็นๆไว้ประมาณ 9 รอบ
กองบุญกองกุศลก็อยู่ในอุโบสถและข้างเขตพัทธสีมานะครับ
9 นาที พับเพียบโอ้โหไว้ก๊อตไว้ ก๊อตไม่ถึง 1,200 บอกเลยเดือดร้อน
นะหรือท่านมีแบงค์ใหญ่จะมาแลกแบงค์เล็ก
เดือดร้อนละ 1,100ก็ได้
ก็ขอเชื้อเชิญศรัทธานะครับ
15วันนี้ตะก้อหญิงปะทะตะก้อชายผู้ชม
นะ เราก็จะทำบุญกันให้ครบจบกันในทั่วในสถานลานบุญก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ
เอาแล้วว่า 15 อย่าชนนะครับ แพ้กับไปสี่
ในสำหรับปีนี้นะเป็นโอกาสที่ดีนะครับนะ
พับเพียบเรา โอ้ 20ลูกเดียว
เรามาร่วมด้วยช่วยกันเว้น
ขยับ
ระยะว่างไป 2 ปีนะครับประมาณ2 ปี
เอาละสอง ดีโอ้ไว้โอ้ไว้ชัดขาบวง
เราก็ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
เอาละตั้ง
หรือว่าเป็นบุญเป็นโชค
สอง
เป็นวาสนาของเรานะครับเราได้มาเจอกัน
นี่ไว้ลุยเลย ช้าช้า ใจเย็นใจเย็น
เอาเมื่อปิดทองแล้วก็อย่าลืมนะ
แม่โอ้ก็น่าจะโค้งได้ 8 รอบครึ่ง
ถวายสังฆทานกันก่อนนะครับนะ 1 ปีนะครับเราก็มาร่วมกันถวายสังฆทานกันนะ
8 นาทีครึ่ง หมาบวง เอาไว้ใหม่ใบหนึ่ง 82
เป็นสังฆทานบุญเป็นกองทุนช่องปากได้ปัจจัยสี่แล้วนะ
ศีรษะจิ้มไป หมดโอกาสแล้วเว้ยหมดโอกาสแล้วเว้ย
ถวายสงฆ์ตั้งที่กุฏิที่กันซะก่อน
แพ้ 6 10 คะแนนหมายเลข 6
นะ เราไปถวายสังฆทาน นะครับ
ครั้งที่
เป็นสังฆทานบุญนะครับเราตั้งจิตตั้งใจ
2 8รอบ ไม่ถึงดี
จะเป็นวันเกิดของท่านก็ดีหรือนะ
8 นาทีหมาบวง เอาละ
เลยวันเกิดของท่านก็ดีท่านเข้าไปนะครับถวายสังฆทานกันก่อนนะ
อบต 1,100ได้เสียนะหมาบวง 15 ไม่ 1,100 นี่ยากผมบอกเลย
ชุดสังฆทานก็
1,450 เบอร์ยุ่ง
นะ มีด้วยกันหลายอย่างนะก็อยู่ในกระเป๋าในชุดสังฆทานนั่นแหละ
เบอร์ยุ่งหมาบวง เอาละ น่าจะมีอีก 2คณะมีโอกาสไล่ทัน
ก็ไม่มีสนนราคาแต่อย่างใดนะครับ
พุ่มพวงจากเพชรบุรีแล้วก็ประปานครหลวง
ทำเท่าไหร่ก็ได้จบอธิษฐานกันก่อนเมื่อท่าน
อาจารย์จุกนำทีมวันนี้
นะ จบอธิษฐานแล้วก็
โค้งหลัง แปลกันไปจะกบ
ยกชุดสังฆทานขึ้นตั้งบนอาสนะนะครับ
เอาไว้โอดตั้ง คอยสัก 7 ลูก
นะขณะนี้พระสงฆ์ก็พร้อมแล้วที่จะคอยเป็น
แพ้แชมป์แน่นอน
7-8ลูกก่อน
สะพานบุญ
มีทีมผู้หญิงจาก
เอวเอว
ให้กับพ่อแม่
ตำรวจค่ะ
โอ้โหแล้วผู้หญิงด้วยผู้ชมเอ้ย
พี่น้องพุทธศาสนิกชนครับ
น่าจะวัดกับผู้หญิง
คณะสุดท้าย
เมื่อทำบุญ
ตำรวจค่ะ
วันนี้
ในรอบ
เดี๋ยวพุ่มพวง
ไม่มี
อุโบสถ
เพชรบุรี
คนชัก
แล้ว
รวมกับตะกร้อ
ห่วง
ออกมาด้านนอกก็
ชายนะครับ
ไม่มีคน
จะลืม
ต่อ
ชักห่วงบอก
นะ
ชุดนี้
ได้นะ
ผ้าป่าลอยฟ้า
แข่งขันเหมือนกัน เอาละโค้งหลัง
แล้ววันนั้นทำไมแพ้
เรามาเก็บ
ไม่
3-1 อ่ะ
กันก่อนเรามาเติมนะเติมนะครับจุดที่บกพร่องกันก่อนแล้วนะ
ไว้โอ้ไว้แรงไปหน่อยไว้ ไก่เข้าไปเรื่อยๆประมาณ 7นาทีสุดท้ายเหลือตั้ง7 รอบ
จุดที่บกพร่องกันก่อน
สวัสดีค่ะ
ทำบุญ
7
พี่มดคุณฤ
100บาทท่านได้
นาที
ทธีผู้เจริญ
รับ
เอาละ
นะ
ศักดิ์
ท้าวเวส
โอ้โหสบาย
สวัสดีคุณณัฐพรนะคะ
สุวรรณนะครับท้าวเวสสุวรรณโนนะเป็นเทพเจ้า
ทางนู้นสบายนะสภาพดีนะ
แห่งมั่งมีเป็นเทพเจ้าแห่งร่ำรวยที่สุดเลยนะครับ
ปะเปียบเปล่า โอ้
ผู้หญิงก็เตะ
ยจะ
นะ
ได้
แพ้ใน
เป็นแก้ว
ค่ะ
บ้าน
แหวน
พัน
แล้วเว้ย
เงินทอง
กว่าแต้มผู้หญิงเตะ
แล้ว
แล้ว
ได้นะคะ
แพ้ผู้หญิง
ก็นะครับ
ผู้
ด้วย
นะเป็นหัวหน้านะครับ
หญิงการประปานครหลวงหรือสำนักงานตำรวจ
เอา
นะพูดผี
น้องดาวอะค่ะ
2
ปีศาจนะครับ
เตะได้พันกว่าแต้ม
20 แพ้กลับไป 6 2
นะด้านต่างๆเลยทีเดียวเอาจะค้าจะ
จะหนี
20
ขาย
พ้นไหมเท่านั้น
วันนี้ 10
นะครับ
เองค่ะ
แต้ม
ก็มีโชคนะ
ทีมนี้
เดี๋ยวไต่ก็ไป
เอาเจออย่างเมื่อเห็น
สวัสดีคุณ
เรื่อยๆ
ผ้าป่าลอยฟ้าแล้วนะครับ
สมชายนะคะ
เวลายังพอมีเข้าที่เอ
นะ เรามานะครับปีนี้นะครับ
เข้าที่ไว้
เราก็ได้รับโอกาสครับทางวัดเราผาก็ได้นะครับรับความเมตตานะครับ
เอาละตั้ง ต่อ ชน สบายละ
จาก
สภาพนี้มึงเดือดร้อนละแป้
พระครูจารุวัฒน์ ธนคุณนะครับเจ้าคณะอำเภอสามพรานก็ได้
ข้ามกันไป 12มา หมาบวง โอ้โห
ส่งเด็ก
ต่อ
นะครับ
หยุดไป 2 นาที
นะ มาเจิมนะครับหน้าผากนะครับเจิมหน้าผากให้ท่าน
ยังไงเว้ย เอ้ยไอ้นี่ก็หมดแล้วจะโคก
นะได้มีเมตตาจะเป็นค้าขายก็ดีจะไปเหนือร่องใต้ครับก็มีคนพบคนเห็นก็มีคนชอบ
กลับมา เอาละโค้งหลัง แปกลับไป 12 เพชรบุรีต่อชุดนี้นะครับพุ่มพวง
คนชมกันนะ
รับไปส่งรายชื่อ
เอานาเข้าไปได้เลยนะครับเข้าไปให้ท่าน
แปกลับมา เดี๋ยว ทีมพุ่มพวงมี
นะเจิมหน้าผากกันซะก่อนครับเจิมหน้าผากลงนะเมตตานี่แหละนะครับเมื่อเจิมแล้ว
นักกีฬา จากประเทศเกาหลีด้วยผู้ชม คิมมีชอนผู้ชมจะไปดู
ท่านก็ได้รับน้ำพระพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์นะ
วันนี้มาแน่ พูดไทยได้ด้วย
นี่ปีเราก็
ช้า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 ไม่
มารับน้ำพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์นะครับบางคนถูกข้าวถูกของถูกเหล้า
เฮ้ย อะไรวะ 3 นาทีไม่เข้าเลย
ก็ดีนะครับหรือถูกคุณไสยก็ดี
ใครจะเชื่ออบต. เฮ้ยเอาละ
ครับบางคนก็
ยุ่งแล้วเว้ย
เมื่อโดนน้ำพระพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์นะครับก็จะเกิดอันตรายต่างๆนานาเลยทีเดียว
เดือดร้อนผมบอกให้ ไม่ถึง 1,100 เดือดร้อน
แล้วก็ยังเป็นมงคลกับตัวเราด้วยนะก็เป็นจ้า
35 นาทีผ่าน โอ้ยจะลด
ช่วงนี้ มีโอกาสมี
8 นาทีวิ
สวัสดีค่ะ
เวลานะครับ
เหลือ 3 นาทีไม่เข้า
สวัสดีท่านผู้ชมทั้ง 70 กว่าท่านด้วย
คุณที่ดีชาย
มะนาว
นะคะ
คุณนายผู้หญิงก็ดีนะครับคุณที่
เอาละเว้ย 3
ขอบคุณ
ชาย
นาที
สำหรับ
คุณนาย
ต่อ
การ
ผู้หญิงก็
ให้
ติดตามรับชม
ดีนะครับ
โอ้โหเตะ3
นะคะ
จุงมือคุณจับมือ
7 นาที
เสียง
หลาน
ช้า
อาจจะ
จับ
ไหม
ดังรบกวนนิดนึงบรรยากาศงาน
หลานมือน้อง นะครับ
ค่อยๆ
วัดอะค่ะ
นะคล้องแขนเข้าไปนะครับ
กูบอกเลยใหม่มึงเลิกไปดีที่สุด
นะให้ท่านนะครับนะพระอาจารย์ธวัชชัยนะครับนี่ท่านก็นะครับเป็นผู้
กลับมาลงเหวกันพวกนี้อีกเอ้า สองอีกเอ๊ะ แซง
สวัสดีคุณสุ
ช่วยเจ้า
ลูกเดียวเจ็บ
ปัญญาเงินมากนะคะ
วาดนะครับอยู่วัดหินเก็บวันนี้ท่านก็ได้
ไม่ต้องปาดเหงื่อโอ้วันนี้
สวัสดีคุณ
มีเมตตา
มึงไม่ต้องปาดเหงื่อ
สมชายค่ะ
ศิษย์เอกอาจารย์เพ้งที่แม่น้ำท่าจีนเลยทีเดียวนะครับ
เอาละเว้ย จะเป็นอีกวันหนึ่งปีใหม่ที่พวกมึงต้องอับอาย
นะถือว่าเป็นโชค
ตอนนี้คะแนนอยู่ที่
ขายขี้หน้า แพ้ผู้หญิง
950 ค่ะ
เป็นโชค
มึงเชื่อกูดิ
ผู้ชาย
แล้วนะครับเอาเชิญจ้า
แต้มผู้ชายอยู่ที่
นะ
เอาละ
950 แต้มค่ะ
ทุกท่านทุกคนเลยทีเดียวนะครับ
ตอก 20 เอาละเว้ย
นะเชิญจ้า มาถึงสถานลานบุญแล้วนะครับลานบุญแล้วก็ขอเชื้อเชิญจับโพศรัทธานะครับ
วันนี้จะแพ้ในโอนะ เหลืออีก 2 วันนี่มึงเลือกวันมาเลย กูจะให้มึงล่อมันอีก
ดอกไม้ทิพยกินผามาลัย
แต่ต้องมีเดิมพัน
ใบโพเงินบัวทองนะครับเมื่อ้ท่านได้ใบโพเงินบัวทองแล
เอาละตั้ง เอ ยช้าๆ โอ้นี่ถ้าเกิ้ดตะลุดลงชนะไปแล้วกูว่า
ว ท่านอย่าไปทิ้งข้างทางนะครับอย่าไปวางตากที่กันนะ
เอาไว้เฮ้ย
นะเอาไปปักเอาไปติดเอาไปต่อ
3 นาที 50วิ ไม่ถึง4
เอาให้สูงๆนะแต่งองค์ทรงเครื่องให้สวยงาม
เอาละของหลัง ข้ามกันไปไหม
ชีวิตของเราก็
โอ้ยใหม่ยังหัวอยู่เลย
จะมีความเจริญนะครับรุ่งเรืองเลยทีเดียว
ช้าๆ ใจเย็นใจเย็น
ใบโพเงินโพทองก็เปรียบ
สวัสดีค่ะคุณสุธี
ข้างเปล่า
เสมือน
โอ้คนละ 3 ท่า 4 ท่า 10 คะแนนเต็ม
พระคุณพ่อพระคุณแม่เลยทีเดียวนะเอาเชิญจ้ะนะครับทุกท่านทุกคน
บักแปดเต็ม มาแล้วมาแล้ว
จุดธูปเทียนบูชานะครับนะกันหน้าอุโบสถ
3 รอบครึ่ง 3 นาทีครึ่ง มะนา
ตอนนี้ทำคะแนน
ว
นะ
ไปได้
ออกแล้ว
ตั้งจิตอธิษฐานกันซะ
980 คะแนนค่ะ
มะนา
ก่อนนะครับ
วปรบมือ
นะหรือนะครับ
30 ก๊อตอยู่ไม่ได้เลยใหม่มึงดู
ตั้งจิตอธิษฐานแล้วนะครับนะ
ตัวตายตัวแทนโดด
แล้วก็เดินขึ้นบันไดเดินขึ้น
30 เอาละตั้ง
นะบันไดสวรรค์บันไดสู่อุโบสถเลยนะ
ผู้ชายมีโอ้โห โคตรมั่วเลยก๊อตไป
เข้าไปปิดทองพ่อพระพุทธเป็นสีศรัทธาธรรม
ลูกแรกเลยมึงในชีวิต ข้างเปล่า
เพิ่งเคยเห็น
หรือท่าน
เร็ว
เหมือนกัน
อยากบนบานศาลกล่าวต่อหลวงพ่อก็ขอเชื้อเชิญนะครับหรือท่านได้บนบานศาลกล่าวกับหลวงพ่อเอาไว้
เร็ว ทำ 20ผู้หญิงก็โดดมะนาวตัดได้ เอาละเอาละ เร็วเร็ว
นะครับอยากแก้ถึงขาดให้ขาดทิ้งบนกันในเดือนในปีนี้
3 นาทีหย่อนนิดนึง ได้ได้เอนะ ไม่
ก็ขอเชื้อเชิญแล้วนะจะเป็นพระ
1,670ได้ ลุ้นไปก่อน มาบวง
นะจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งก็ช่าง
พับเพียบโอ้โห แปลกันนะ
ได้บนบานศาลกล่าวก็ดีท่านไม่ได้ตะเตรียมมานะครับท่านเป็นปัจจัยก็ได้นะครับก็ได้บอกหลวงพ่อท่านว่าไม่ได้ตะเตรียมอะไรมาก็ถวายเป็น
เดี๋ยวเพชรบุรีผู้ชม มาเปล่า โอ้ไว้โอ้ไว้ เองก็มีส่วนร่วมกับเขาด้วยแป้ 10 คะแนนเบอร์
ครั้งที่
ปัจจัย
12 ครั้งที่
สอง
เป็นปัจจัยนั้นก็ยิ่งดีครับ
2ได้แต้ม 2 นาทีครึ่ง
ทางวัดก็จะนะครับรวบรวมเอาไว้บูรณะปฏิสังขารสังขรณ์
ลูกเดียวชัดลูกเดียว เอาละ ไม่ต้องเบอร์5นี่ผู้ชม
ถาวรวัตถุนะครับของวัดนี้นะทุกโศกไปตามกาลเวลานะ
เบอร์ 5 นี่ไฟเข่า เอว ไก่ละไก่ละ ปล่อยสัก3 ลูก
ตอนนี้ก็
1,050 มะนาว
ทางเจ้าวาดก็มีโครงการนะครับก็ได้ประชุมหารือนะครับคณะกรรมการ
แป 2 มะนา ว มาแล้วเว้ย
นะ ก็จะสร้างศาลานะครับเรียกว่าศาลานะครับ
ขยับขยื่น ต่อ 20
ชาปน
ข้ามกลับมา
ผู้หญิงประปา
สถานนะครับ
สอง
ท่าน
นครหลวง
พึบ
มีจิตศรัทธา
มีหลังบ่วงมี
มา
เมื่อได้ยิน
มะนาวเหมือน
เปล่า
อย่างนี้
กันนะคะ
2 นาทีสุดท้าย
นะครับ นะก็ขอเชิญนะ
เต็มเต็ม
เรามาร่วมด้วยช่วย
ไก่เข้าไป
ตอนนี้
กันนะครับ
เรื่อยๆ
ผู้ชายศิษย์ปู่แพทำคะแนนไปได้
เราหนีกันไม่พ้นนะ
1,030
ทุกท่าน
1,030
สูสี
ทุกคนเลยที
คะแนนค่ะ
สูสี
เดียวนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอนะครับ
ไอ้ผู้ชายชุดแรกไม่เท่าไหร่ แต่ไอ้ผู้หญิงชุดสุดท้ายนี่แหละ
นะกราบขอบคุณนะครับ
อันตรายผู้ชมผมบอกให้
อาจารย์สมเกียรติมาลัยศรีนะครับแล้วก็นะครับอาจารย์ประดิษฐ์ทุกแก้วนะครับซึ่งสองท่านก็
อันตราย สอง พึบ เอาไว้ไหม เช้ามา
สว
เป็นคนัถูก
ก็บอกแล้วชัก
สดีคุณ
ประจำ
เข้าเร็ว
สุธีดาว
นะครับ
แพ้
เรือง
แห่งวัดวัง
เร็ว
นะคะ
ขาว
ชักเว้ย
นะผมมานะครับปีนี้
ไฟเข้า 40แปะกลับมา
ก็เป็นปีที่ 5
สวัสดีคุณปัญญา
มาหนาวตัด
นะครับ
เล็กตาค่ะ
นะ เว้นวัดไป2 ปีก็เป็นปีที่ 5ถ้าไม่เว้นวัด
ใกล้แล้วใกล้แล้วมาเอ้า
สิทธิพรนะคะ
ก็คงเป็นปีที่7นะครับนะปีที่6ปีที่ 7นะครับ
40 เช้ามา โอ้มาเปล่า
นะก็ได้ต้อนรับจากคณะกรรมการ
ก่อนตั้งสองลูก สองลูกก่อน
นะเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ
1,030 เสร็จไว้ทีนี้เสร็จโว้ย
นะเป็นคณะกรรมการเป็นดีเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ
เอวโอ้เอ้า ก่อนตั้งไปหนึ่งก่อนจับ
นะก็ขอเชิญท่านมี
มันหนาว
รถมอเตอร์ไซค์
โดดดีนี่วะ
ตอน
มาก็ดี
โอ้เอ้า
นี้
นะครับก็จอด
เอ้ย
1,030 ค่ะเวลาใกล้จะหมดแล้ว
อยู่ที่รับความ
เอาละ
นะก็เป็น
เอาละเว้ย
นะครับของทางโรงเรียนวัดวังน้ำขาว
ไล่รอบ1 นาทีสุดท้าย กับอีกหนึ่งตก
ก็จะมีคุณหนูคุณน้องและครูบาอาจารย์
ไล่รอบ สอง
นะครับนะคอยดูแลรถของท่านนะครับเมื่อท่านจอดรถจอดลาเมื่อได้บัตรแล้วท่านก็จะเดินอย่างสบายอกสบายใจ
เต็มครั้งสุดท้าย 1,050 มา มันหนาวใกล้แล้วใกล้แล้ว ไม้สองลูก ไฟเข้า
เลยทีเดียวนะครับเมื่อทำบุญเสร็จท่านก็
โดดตีผู้ชมเอา เร็วเร็ว
นะไปซื้อข้าวซื้อของหรือ
ประมาณ 40 วิ
นะจะไปชิมอาหารต่างๆก็ดีนะครับ
ไฟเข้า 40 เข้าเปล่า
อุดหนุนพ่อค้าแม่ขายนะครับ
ขอใบหนึ่ง เอลูกเดียว
นะพ่อค้าแม่ขายทุกปีทุกปีนะครับแต่ละร้านก็สะอาดสะอาด
มาหนาวตัด เร็วเร็ว มาเปล่า เอาละเช้ามา
นะพอเสร็จงานแล้วก็ช่วยกันเก็บช่วยกัน
39 นาที 40 วิ
นะเก็บขยะนะครับ
ประเภทมือ
20
อันนี้
ใหม่
วิกับ
ก็
จะไม่
อีกหนึ่งตก
เป็นสิ่งที่ดีแล้ว
ให้ไฟบ่วงอะค่ะ
มาหนาว
นะ
ถ้าเราไม่ให้ไฟ
เข้า
อย่าเป็น
บ่วง
ที่เฮ้ย
นะ
แต้มเขาก็จะ
เข้าที่เฮ้ย
ท่านมีน้ำร้อนหรืออะไรก็ไป
สูสีอะค่ะ ไม่ใช่สู้กัน
เอา
ราดใส่
ได้
ที่ไหม
เพราะว่าบาง
ต้นไม้นะ
โดด
ทีมเขามีไฟ
เพราะว่าต้นไม้
เอ้ย
บ่วงแต้มเขาก็จะนำ
ก็จะปลูกขึ้นมา
ลูกหนึ่ง
โด่งไปเลย
ได้นะครับ
ลูกหนึ่ง
งั้นนะคะ
จะ
เราก็เลย
ได้ไหมได้
เติบโตขึ้นมาได้
จะไม่ให้
ไหม
ก็ใช้
ไฟบ่วงแล้วก็
แปะกลับมา
ระยะเวลานานเลย
ไม่ให้
มาหนาวตัด
ทีเดียว นะครับ
นักกีฬา
เร็ว
ก็ต้องขอ
ลีกอาชีพ
เร็ว
ขอบคุณขอบใจ
ลงค่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
นะครับ สำหรับพ่อค้าแม่ขายก็ดีนะครับ
ดักหน้าเท้า มาหนาว
หรือท่านได้
ที่ไหนครับ
เอาละข้าง
จับจองที่เอาไว้
สนาม
เปล่า
วัดวังน้ำขาวค่ะอำเภอ
แล้วนะครับ มาขายหรือ
เช้าไหม
สามพรานจังหวัด
ท่านที่ยังไม่ได้
แปะกลับมา
นครปฐมค่ะ
จับจองที่
โค้งหลัง
ก็จะมาค้าขายนะครับอย่ามาตั้งร้านนะครับ
ตกสุดท้ายเลิก ตกเป่านกหวีดผมบอกเลย
ก็มาติดต่อคณะกรรมการนะครับ
ตกเป่านกหวีดนะ
ไปที่กองอำนวยการประชาสัมพันธ์ได้นะก็ขอแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ
มันนาว แปะกลับมา มันนาวตัดค่อยๆค่อยๆลูกหนึ่ง
นะก็ เมื่อหัวค่ำนะครับพระมหาเฉลิมชัยหรือมหาปุ้ยท่านก็ได้ประชาสัมพันธ์นะครับ
อะไรก็ได้ลูกเดียว แปะกลับมา เข้าก็ได้ ตกก็เลิก
นะแผนกต่างๆนะครับการกุศลก็ดีท่านก็ได้ประชาสัมพันธ์ไปบ้างแล้วนะครับ
มันนาวตัด ลูกเดียวไว้ก่อนเลย หมดเวลานักกีฬาเข้าแถวครับ
เมื่อตอนกลางวันเมื่อพิธีเปิดก็ดีเอ้าเชิญจ้านะครับ
โอ้โหพอได้พอได้ สูสี
นะมีแบงค์ใหญ่จะมาแลกแบงค์เล็กก็ขอเชิญ
อ้าว เขียนชื่อยัง
สูสีกับ
นะ
เอาเป็น
ตำรวจ
เอ้าเรามาสร้างกัน
ชื่อเล่นกันแล้วกันได้ง่ายๆหน่อย
นะเรามาสร้างต้นระฆังกันนะครับระฆังทองกันหรือยังไม่ยังเชิญนะ
สรุปผลการแข่งขันนะครับทีมศิษย์ปู่แพทำคะแนนมาอยู่อันดับที่ 1 1,050 คะแนน
เรามา ต้นระฆัง ระฆังทองนั้นนะครับ
ปรบมือเลยครับผู้ชม
เรามาสร้างเรามาทำกันสักหน่อยนะเหรียญ